สวัสดีครับ FC อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตร 2 นะครับ วันนี้พามารีวิวอย่างนี้เลยครับ การพ่นน้ำหมักสูตร 2 ที่ถูกต้องนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ให้คลิปมันบรรยายแล้วกันนะฮะ ดูสภาพลำต้นนะฮะ เป็นสภาพอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเปียกๆ เนี่ยนะฮะ พ่นตอนไหนก็ได้ฮะ ที่ฝนไม่ตกต้นไม่เปียกนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2 นะครับ โอ้ ปวกตัวนี้ พี่แจ๋วแท้ <laughs> เพิ่งไปขายมาเมื่อวานเนี่ยฮะ ยังไม่ได้กรีด ดูสภาพลำต้นเนี่ยฮะ ไม่ได้โม้นะฮะ เป็นสภาพอย่างนี้ทุกต้นนะครับ ดูนะ อุ้ย ดูสภาพนะ เป็นอย่างนี้ทุกต้นนะครับ โอ้โห ขี้เกียจเดินตามละ ประมาณนั้นนะฮะ ให้ดูประมาณนี้เลยนะครับ การพ่นให้คลิปมันบรรยายนะครับ พ่นประมาณนี้เลย ง่ายๆ ฮะ อย่างนี้เลย ถัง 18 ลิตร ตัวเนี้ยถัง 18 ลิตร ดูสภาพลำต้นแต่ละต้นนะฮะ ไปขายมาแล้วก็พ่นทีนึงอะไรประมาณเนี้ยกำลังดีฮะ ขายมาขายเสร็จแล้วก็พ่นกำลังดีนะฮะ แต่สวนผมนี่ประมาณขายสองครั้งที่เนี้ยพ่นครั้ง เพราะมันอยู่ตัวแล้วฮะ แต่ถ้าขายทุกครั้งแล้วพ่นเนี่ยดีเลย เพราะว่ามันหน้าแล้งถ้าเป็นไปได้นะครับ FC ครับ แต่ดูลำต้นแต่ละต้นมันคือยางสอยนะครับ ยางสอยแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าหมดสภาพอยู่เนี่ย พ่นแล้วแต่อารมณ์ประมาณนี้นะครับ อย่าไปคิดเยอะ ถังหนึ่งได้เป็นร้อยกว่าต้น สามฝานะ ถังหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ FC ง่ายๆ สบายๆ สไตล์อาจารย์ต้น ดูดิ แต่ละต้น โอ้ ดูไม่ได้เลยนะครับ ไปดูใกล้ๆ เวลาพ่นแล้วเป็นไง ก็ประมาณนี้ฮะ เปียกฮะ เปียกนิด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  มันก็ไม่ได้ถึงกับชุ่มนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ยางหน้าตายแล้ว มันบำรุงได้ในระดับที่ดีแล้วนะครับ มันก็เลยแบบพ่นประมาณนี้แหละ เป็นการพ่นบำรุงเฉยๆเนี่ย ก็มีการเปียกบ้างนิดนึงครับ ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ